สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอน้องทิพย์อีกแล้วนะคะ คือวันนี้น้องทิพย์ดีใจมากเลย คือมี FC แฟนคลับนะคะ ที่วาดรูปของน้องทิพย์กับน้องหอมพอง แล้วก็มีรูปหลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ ก็ฝาก อยู่ไหนอยู่เนอะนะคะ ก็ <laughs> หลานก็อยากออกกล้องด้วยเนาะ คือน้องทิพย์ก็จะไปรับของนะคะ วันนี้ดีใจมากเลยของมาถึงแล้ว พี่เขาส่งมาให้น้องทิพย์หลายวันแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ น่าจะเป็นของเป็นชิ้นใหญ่เป็นรูปภาพนะคะ ก็สวยงามมาก น้องทิพย์ชอบมากเลยที่อะไรทำด้วยมือนะคะ อะไรทำแบบ ถึงแม้เป็นแบบเครื่องจักสานเรื่องเครื่องแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่ทำด้วยมือทุกอย่างอะนะคะวาดด้วยมือนะคะทำด้วยมือนะคะ น้องทิพย์ก็ชอบทุกอย่างเลย คือมันเป็นศิลปะเนาะ มันเป็นศิลปะแล้วก็ศิลปินด้วยนะคะ มาทางไหน มาทางไหน <laughs> มันเป็นศิลปะแล้วก็ศิลปินด้วย แล้วก็น้องทิพย์ชอบมากเลย คือส่วนตัวของน้องทิพย์นะคะ ก็ชอบนะคะ คือชอบที่อยากให้ตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะ คือแบบมันทำด้วยมือนะคะ มันทำด้วยตัวเองนะคะ มันจะดีมากเลยนะคะ แต่ว่าคือ สิ่งที่น้องทิพย์ทำ <laughs> ไม่ได้ก็คือแบบมันไม่ได้อ่ะ จะอยากจะทำได้แบบวาดด้วยมือสานเครื่องจักรอะไรเครื่องสานอะไรน้องทิพย์ก็อยากจะสานด้วยมือนะคะ ก็คือตอนนี้คือแบบพี่เขาส่งของมาให้นะคะ ส่งรูปภาพมาให้ดีใจมากเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปภาพจะสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวน้องทิพย์จะไปเอาของที่ท่ารถนะคะ เดี๋ยวเขาฝากของมายังไง เดี๋ยวน้องทิพย์จะอธิบายให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าพี่เขาส่งมาจากไหน แล้วก็ฝากของมาจากไหน แล้วเขาส่งของมายังไง ส่งของมายังไงเราถึงจะได้รับนะคะส่งมาจากใคร <laughs> ส่งมาจากไหนนะคะ น้องทิพย์จึงได้รับของนะคะ ก็ หลานก็แบบยุ่งมากเลยคือนะคะ ก็ของที่ส่งมายังไงนะคะอันด่านปิดแล้วเขาส่งมายังไงแบบนี้เนาะ เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะอธิบายแล้วก็จะแบบส่งเฟซที่แบบส่งของได้จากไทยมาถึงเชียงตุงได้นะคะ แต่ว่าในหมู่บ้านในเชียงตุงเราอ่ะมันไม่มีหมายเลขเนาะ มันไม่มีบ้านเลขที่แบบนี้เนาะ มันไม่มีบ้านเลขที่ มันมีแต่ว่าหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านชื่ออะไรนะคะ หมู่บ้านชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ ชื่อเราชื่ออะไรมันไม่มีนามสกุลด้วยนะคะ มันก็อาจจะส่งของยากนะคะพี่ทุกคน ก็เลยส่งของมาถึงท่ารถนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ส่งมาถึงที่เชียงตุงได้ก็คือส่งมาทางท่ารถนะคะ ก็เราก็จะจากบ้านเราก็ไปรับของนะคะ ไปรับของที่ท่ารถนะคะ ก็เดี๋ยวมาน้องทิพย์จะมาอธิบายอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะแนะนำวิธีการส่งของมาจากเชียงตุงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรับของกันที่ในเวียงเลยนะคะ ก็ไปนี่แม็กพร้อม แล้วก็ เจลล้างมือพร้อมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ โอเคค่ะพี่ๆทุกคน ตอนนี้น้องทิพย์ก็มาถึงที่ท่ารถแล้วนะคะ ก็จะไปรับของก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าค่ารับของน้องทิพย์จะประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ของของน้องทิพย์อ่ะเขาจะส่งมาใหญ่ขนาดไหนนะคะ เขาก็จะตาม ราคาที่แบบกล่องที่ใหญ่เนาะ เขาชั่งน้ำหนักหรือว่าชั่งน้ำหนักหรือว่ากล่องก็ไม่รู้นะกล่องขนาดกล่องก็ไม่รู้นะคะ ก็น้องทิพย์ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะไป ไปค่ะ นี่ท่ารถที่เขาแบบส่งของมาแบบ
ငွေလွဲလာ
ทางท่าขี้เหล็กเนาะท่าขี้เหล็กมาถึงที่นี่แล้วส่งมาแบบนี้แหละก็เราก็มารับของตรงนี้นะคะ
နာမည်ပြောဟာတော်စောလာနာမယ်နော်ဆောလာဆောလာဖုန်းနံပါတ်က4496 388ကို
นี่เขาก็มารับของกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่งเงินจากท่าขี้เหล็กมาได้นะคะส่งผักเงินมาได้สิ่งของต่างๆ อะไรก็ได้นะคะ ส่งมาตรงนี้ได้เลยทั้งหมดเลยนะคะ
စစ်ကြည့်လိုက်နော်
นางติบ
လမ်းတစ်
ตัวยาโกเลเล ติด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 
အဲ့နော် အဲ့ကောင်ပြန်ပို့လိုက်တော့ ဟုတ်တယ် ပို့ထားတာခါရှင်းထားပြီးတော့ ဟုတ်တယ်ဖုန်းဆက်လာလားမ
คงแซ่บปีปีตินี่ไป
လမ်းတစ်
นางติด
နန်းဝက်တစ်လာမှာ
นั่งติด ตรงหญ้าโกเลเลเลติดติดติดงา งาชีติดตรง ฟงนำไปกะ หาของอยู่หาของอยู่ ก็จะมีรายชื่อเราก็หารายชื่ออยู่เราก็อยู่ไกลๆอยู่นี่แหละ
ဒီမှာဖုန်း
ဒီမှာလေအကိုပစ္စည်းကဒီမှာရှိတယ်အမ
ဟုတ်
အာဟုတ်တယ်ဒီမှာ
ဟော ဒီတော့
လေးလေး တိတိငါရှိတိတော့
ဟောဒီတော့နော်
ဒီမှာของน้องทิพย์นะคะ ก็เขาก็หาอยู่ตรงโน้นอยู่ว่าไม่เจอเจอไม่เจอ อยู่ไกลๆกันหน่อย เนื่องจากเป็นโควิดนะคะก็ต้องอยู่ไกลๆกันหน่อย ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆเนาะ
ဟာဒီက1500ခင်ဗျ
ทำไงอ่ะเนาะ 1,500 จะ 1,500 จะ
မ900မရှိလား
ငါရတာမရှိဘူး
မရှိ
ရှိဘူး
ဝီရွေးကပေးရမယ်
นี่
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့
ก็
ဟုတ်လေးတော့ပါ
นี่ไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะคะ
ဟုတ်ကဲ့ယူပါ
เดี๋ยวก็จะ
ဟုတ်တယ်ဒီမနေ့ကလာယူရတယ်
เอาไป ใส่ของแล้วก็
သူ့ခေါ်တယ်
ไป ของได้แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นท่ารถนะคะแต่ว่าเขายังไม่รับคนนะคะแต่ก็รับสิ่งของเนาะ สิ่งของต่างๆแบบนี้เนาะเขาก็รับอยู่นะคะ ก็จะมีการ นี่น้องทิพย์ก็มีแบบนี้นะคะก็ใส่ ข้างหลังนะคะข้างหลังรถแบบนี้ ก็มีเชือกนะคะ มีเชือกตัวหนึ่งก็มัดไปนะคะ ไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าข้างในเป็นรูปภาพประมาณไหนนะคะจะสวยขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะมันมี4คนนะคะ4คนไม่ใช่3คน4คน4คน4คนนะคะที่มีรูปภาพอยู่ตรงนี้นะคะก็น้องทิพย์ก็เป็นคนอาสาที่มารับรูปภาพนะคะแต่จะเป็นอาสาที่ไปส่งเขาไหมหรือว่าเขาจะมาเอารับที่บ้านน้องทิพย์ไหมก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะไปดูรูปภาพกันนะคะ โอเคค่ะ กลับมาถึงบ้านก็ไม่รอช้าเลยนะคะ ก็จะมาเปิดให้ดูนะคะ คือ ก่อนที่จะเปิดดูรูปภาพข้างในจะมีใครบ้างนะคะ ที่เป็นรูปภาพนี้นะคะ ก็น้องทิพย์จะมาอธิบายให้พี่ๆทุกคนได้รู้นะคะ ที่การส่งของมาจากประเทศไทยมาถึงเชียงตุงได้ยังไงนะคะ ถึงแม้เขาด่านเขาเปิดอ่อนด่านเขาปิดนะคะ แล้วก็ปิดทุกด่านที่ท่าขี้เหล็กจากเชียงตุงด้วยนะคะ เขาส่ง มาแบบไหนนะคะ ก็อันดับแรกที่น้องทิพย์ไปเอาก็คือส่งมาทางท่ารถนะคะ คือก่อนอื่นที่ทาง ทั่วประเทศไทยเนาะที่ส่งมาจากทั่วประเทศไทยมาถึงแม่สายได้ก็คือจะมีเพจนึงนะคะ ที่น้องทิพย์ให้ พี่ๆแฟนคลับส่งของมาให้จากน้องทิพย์ทุกครั้งก็คือเพจที่น้องทิพย์จะติดให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ เพจนี้นะคะที่น้องทิพย์ได้ ให้พี่ๆทุกคนได้ติดต่อเพจนี้ตลอดเลยนะคะ คือเพจที่น้องที่นี่ก็คือแบบ ของอะทั่วประเทศไทยนะคะ จะส่งมาถึงที่แม่สายนะคะ คือจะมีบริษัทเพจนี้ไว้อยู่ที่แม่สาย1เพจ1บริษัทนะคะ คือเขาก็จะรับส่งของนะคะ เขาก็จะรับส่งของทั่วประเทศไทยมา Lazada อะไรก็ได้ เราจะส่งของเราจะสั่งของที่ Lazada หรือ ช้อปปิ้งจากออนไลน์จากประเทศไทยเนาะเราจะส่งแบบสั่งได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือ แล้วแต่ตามใจเราเนาะที่ทางประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทางเฟสนี้เขาก็จะมีบริการรับสินค้าข้ามด่านนะคะ คือ สิ่งของทุกอย่างนะคะ ก็มีการที่จะเปิดก่อนนะคะ คือมีการตรวจสอบก่อนนะคะ คือเราจะไป เราส่งมาปุ๊บแล้วก็ส่งข้ามส่งมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะมีการตรวจสอบหรือประมาณ1วัน หรือไม่เกิน1วันนี่แหละ เขาก็จะตรวจสอบว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีแกะกล่องทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆทุกคน ถ้าจะส่งของสิ่งสำคัญก็คือน้องทิพย์คิดว่า ถ้าเป็นของมีราคานะคะ ของมีคุณค่ามีราคาก็คือ มันก็รับประกันอยู่ดีนะ เพราะว่าเฟซของเขาอ่ะมันเชื่อถือได้นะคะ คือทุกครั้งที่พี่ๆแฟนคลับส่งของมาให้น้องทิพย์อ่ะ น้องทิพย์ก็จะ ให้เขาติดต่อทางเพจตลอดเลยนะคะ เพจนี้ตลอดเลยนะคะ ก็เลยแบบ มั่นใจว่าสิ่งของต่างๆ หรือแม้จะเป็นเงิน แม้จะเป็นโทรศัพท์ แม้จะเป็นโกโปรอะไรประมาณนี้เขาก็แค่กดดูของเราตรวจดูของเราว่ามันมีสิ่งผิดกฎหมายไหม มันมียาเสพติดไหม มันมีที่แบบสิ่งที่ผิดกฎหมายไหมแบบเนี้ย เพราะว่าเขาต้องเอาของสิ่งของเนี้ยข้ามด่านเนาะบริษัทของเขาก็ต้อง มีมาตรฐานแบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องมีการแกะกล่องทุกอย่างเลยนะคะ แกะกล่องนี่เขาก็จะติดให้เราใหม่ เขาจะแกะกล่องให้เราทุกอย่างเลย เขาจะตรวจดูของเรา เขาตรวจเสร็จ คือเขาตรวจนี่เขาก็จะ เช็คแล้วก็ถ่ายรูปทุกครั้งแล้วก็ลงเฟซของเขาทุกครั้งว่าสิ่งของนี้ตรวจได้มีการตรวจสอบแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็จะติดแล้วก็จะเอาข้ามมาทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะทางฝั่งท่าขี้เหล็กคือ ทางฝั่งท่าขี้เหล็กก็จะมีบริษัทของเขาอยู่มั้งคะแต่ว่าทางเชียงตุงเราอ่ะ ให้เราส่งของข้ามไปทางเมืองไทยมันไม่ได้นะคะคือมันไม่มีบริการรับส่งแบบนี้เนาะน้องทิพย์ก็อาจจะมีอีกที่หนึ่งนะคะแต่ว่าทางเพจของเขาไม่ได้แบบบริการทางเชียงตุงไปที่หรือว่า เชียงตุงส่งของไปที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็ส่งของไปที่แม่สายหรือทั่วประเทศแบบเนี้ยทั่วประเทศไทยแบบเนี้ยไม่มีนะคะก็เลยแบบ ทางฝั่งนู้นส่งมาทางนี้ก็จะได้นะคะจะแบบ จะส่งของแบบได้ง่ายนะคะแล้วก็เขาก็ส่งมาถึงที่ท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กเขาก็ส่งไป ของอ่ะเขาก็จะส่งตามรถท่ารถนะคะคือท่ารถต่างๆอ่ะที่ท่ารถที่เขาเปิดรับบริการรับสินค้าแบบเนี้ย เขาจะเปิดรับสินค้าทุกชนิดแบบเนี้ยเขาก็จะเอาของของเรามาผากไว้ที่ท่ารถนะคะก็คือ น้องทิพย์เล่าตอนที่จะไปเอาของใช่ไหม ที่อยู่บ้านของเชียงตุงเรามันไม่มีหมายเลขบ้านนะคะหมายเลขบ้านไม่มีแต่มีชื่อหมู่บ้านแค่นี้เองนะคะคือ อาจจะมาส่งถึงที่บ้านไม่ได้นะคะเราก็จะไปเอารับที่ท่ารถเอาเนาะคือ ทำไมถึงแบบของเราถึงไปเอาได้ก็คือจะมีชื่อนะคะจะมีชื่อ แล้วก็ เบอร์โทรโทรศัพท์น้องทิพย์ แบบนี้เองนะคะเบอร์โทรโทรศัพท์ทางฝั่งประเทศ ประเทศพม่าเรานะคะก็มีชื่อแล้วก็เบอร์โทร2อย่างนี้เองนะคะก็มาถึงเชียงตุงได้นะคะถึงเชียงตุงแล้วก็ถึง ในมือของพวกเราได้เลยนะคะเพราะว่าเขา สิ่งของต่างๆที่แบบมันจะมีร้อยสินค้าก็ตามนะคะคือถ้ามีเบอร์โทรติดไว้อะเขาก็จะโทรตามนะคะโทรตามทุกแบบเจ้าของอะโทรตามแล้วก็ถ้าเบอร์โทรนั้นมาถึงเราปุ๊บเราก็ไปเอารับของได้เลยเพราะว่าของนี่มาถึงเชียงตุง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้าทุกคนอยากจะส่งของก็ติดตามเพจแล้วก็สอบถามทางเพจได้ทุกช่องทางเพจได้เลยนะคะเพราะว่าเพจเขาใจดีมากเขาก็ยินดีแบบ ปรึกษาได้อะไรได้แล้วก็จะส่งของอะไรแบบนี้หรือแบบมีการปรึกษาแบบนี้ก็ได้เลยนะคะทางเพจของเขาเนาะก็ลองไปติดตามแล้วก็ลองไป ลองไปสอบถามข้อมูลได้นะคะถ้าพี่ๆทุกคนอยากจะส่งของให้กับ ไอดอลหรือให้กับคนที่ชื่นชอบเนาะถึงแม้มันจะเป็นเล็กๆน้อยๆก็ตามนะคะแต่ว่า ทางบริการที่จะมีส่งมาทางนี้ก็คือเขาจะคิดเป็นกิโลนึงเนาะ กิโลอ่ะเขาจะชั่งกิโลเอาอ่ะ กิโลละ45 40 บาทหรือ45 บาทนี่แหละ ประมาณนั้นเองก็ค่าส่งนะคะแต่เราก็จะส่งทางไปรษณีย์ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมันก็จะมีหลายต่อหลายขั้นตอนนะคะแล้วก็ค่ากล่องนี้ที่น้องทิพย์ไปเอาที่ท่ารถก็คือน้องทิพย์ต้องออกเองนะคะออกเองนั่นก็คือประมาณ 1,500 จัดนะคะ 1,500 จัดก็เท่ากับเงินไทย23 25ประมาณ25เอ้ย ประมาณ30ประมาณ30ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะเรามาลุ้นกันข้างในว่าข้างในจะมีรูปใครบ้างนะคะ คือมันไม่ใช่รูปของน้องทิพย์คนเดียวนะคะมันจะเป็นรูปของน้องๆหลายคนเลยนะคะก็เดี๋ยวมาดูกัน มีใครบ้างนะคะ ตื่นเต้นอ่ะ ก็เราก็ได้เห็นรูปภาพที่ พี่เขาลงเฟซแล้วนะคะก็ แล้วก็ส่งมาให้เราแล้วนะคะก็แบบยังตื่นเต้นอยู่เลยว่ามันจะลุ้นแบบ เหมือนที่พี่เขาส่งมาให้ไหมแบบนี้ไง โอเค ออกแล้วนะคะ แทนแทนแทน แทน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  โอ้ย แก่ยากแก่เย็นเหลือเกิน แก่จริงแก่ยากแก่เย็นจริงๆ อ้าว ว้าวว้าวว้าวรูปแรกเรามาดูกันว่าเป็นอะไร ดึงดึงดึง นี่อันนี้เป็นรูปของน้องหอมพองนะคะพี่ๆทุกคนสวยงามมาก พอดีกับ ผาบ้านเลยเนาะ อันนี้น้องทิพย์จะไม่แกะนะคะเพราะว่าเป็นของน้องเนาะเดี๋ยวให้น้องมาเอาเองนะคะถ้าเป็นของน้องทิพย์น้องทิพย์จะแกะให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะอันนี้เป็นรูปของพี่ใหม่นะคะ สวย แล้วก็อันนี้เป็นรูปของน้องอำนนนะคะน้องอำนนก็ไม่แน่ใจว่าน้องทิพย์จะติดต่อให้มารับที่บ้านหรือว่าน้องทิพย์จะไปเอาไปส่งที่บ้านเขานะคะก็รอดูอีกทีนึงนี่ไงคะนี่เป็นรูปของน้องทิพย์นะคะ แล้วก็มีอีกรูปหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นรูปของน้องหอมพองน้องหอมพองได้2ใบนะคะ แต่ว่าน้องทิพย์ได้ใบหนึ่งเนาะนี่มาดูกันนะคะ รูปของน้องทิพย์ แถวแถวแถว แต่แต่แถวแถวจัง นี่ สวยไหมเอ่ย สวยใช่ไหมคะค่ะก็สวยเนาะ พี่เขาวาดรูปได้สวยมาก รูปน้องทิพย์อยู่ที่หนองตุงนะคะคือสัญลักษณ์ของ เชียงตุงเรานะคะก็จะมีหนองตุงแล้วก็พระธาตุจอมคำนะคะถ้าเราถ่ายรูปทางหนองตุงแล้วก็จะติดกับพระธาตุจอมคำนะคะพี่เขาก็ได้วาดออกมาได้แบบสวยงามมากนี่เป็นพระธาตุจอมคำแล้วก็นี่เป็นหนองตุงนะคะสวยงามมากของน้องทิพย์นะคะแล้วก็นี่เป็นของน้องๆเขาเนาะเดี๋ยวให้น้องๆเขามารับที่บ้านเองหรือว่าน้องทิพย์จะไปส่งก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะถ้าน้องทิพย์ได้ไปส่งน้องทิพย์ก็จะถ่ายคลิปนะคะแต่ถ้าว่าน้องทิพย์ไม่ได้ไปส่งก็ถ้าน้องเขามารับเองก็น้องเขาน้องทิพย์ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ได้ดูนะคะก็ได้ประมาณนี้เนาะนี่รูปภาพต่างๆก็จะมีอยู่นะคะเดี๋ยวน้องทิพย์จะขึ้น หน้าจอให้นะคะว่ารูปภาพมันจะเป็นออกมาลักษณะยังไงนะคะนี่เป็นของน้องๆเขาเนาะน้องทิพย์ก็จะไม่แกะนะคะก็เดี๋ยวให้น้องเขามารับเอาเองนะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆนะคะที่แบบสนับสนุนโดยการที่แบบดู คลิปของน้องทิพย์แบบนี้น้องทิพย์ก็ดีใจมากแล้วนะคะแล้วก็ส่งของมาจากที่ประเทศไทยด้วยนะคะคือแบบมันดีใจปลื้มใจด้วยนะคะคือการส่งของมาสิ่งของมันก็แพงอยู่แล้วแล้วก็ค่าส่งอีกนะคะเอาค่าส่งข้ามด่านอีกนะคะคือพี่เขาออกมาให้หมดเลยนะคะมีแต่น้องทิพย์จะออกค่า ค่ารับกล่องนี้อย่างเดียวนะคะ ก็เป็นเงินพม่าของเรา 30 บาทเนาะ เงินไทย 30 บาท เงินพม่าก็ 1,500 จ๊าดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ดีใจมาก น้องทิพย์เก็บรูปภาพที่พี่วาดมาไว้แบบดี เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ มันจะเป็นความทรงจำของน้องทิพย์ที่ดีมากเลยนะคะ คือเราจะแก่เฒ่ามา เราจะมีความทรงจำนี้แบบตลอดชีวิตเราเลยนะคะ คือรูปวาดแบบเนี้ยมันเป็น น้องทิพย์ชอบมาก ชอบจริงๆ นะคะ มันเป็นศิลปะ มันเป็นศิลปะลวดลายมือแบบเนี้ย ชอบมากเลยที่วาดด้วยมือ ที่ทำด้วยมือเนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอพี่ๆ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว